เรียนเชิญนะครับคุณกตัญญูสว่างศรีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ่อโอ้โห นี่เป็น line up คนสุดท้ายของงานกรุงเทพเมืองชวนขำครับ เป็นผมเองครับ ก็เอ่อขอเสียงปรบมือให้กับ line up คนสุดท้าย จริงๆเป็น เป็นโปรเจกต์ที่น่าดีใจของยืนเดี่ยวเนาะแล้วก็ ทุกวันที่ผ่านมาดีมากๆครับ ยกเว้นวันนี้ <laughs> เอ่อสำหรับผมนะครับ เราเข้าคอนเซปต์ของกรุงเทพหน่อยแล้วกัน ผมอะ รักแล้วก็ผูกพันกับกรุงเทพ เหตุผลที่ผมรักและผูกพันกับกรุงเทพก็คือ ผมเลือกเกิดไม่ได้ ใช่ไหม ที่เหลือแม่งก็คือ comedy แม่งก็แทบจะวิจารณ์กันไปหมดสิ้นแล้วอะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่ได้มาเล่าเรื่องกรุงเทพครับผมมาเล่าชีวิตส่วนตัวของผมนะครับคือผมป่วย ช่วงสักประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมต้องไปเอากัญชาที่ร้านมาดูดนะครับเพราะว่าแบบสภาพจิตใจไม่ค่อยดี เอ่อผมไปป่วยที่เซ็นทรัลเวิลด์มาวันหนึ่ง วันนั้นเนี่ยผม เลิกงานแล้วก็ไปกินข้าวร้านโอโตยะคนเดียวแล้วแม่งหน้ามืดขึ้นมาเว้ย แม่งเหมือนจะตายอ่ะไม่รู้ใครเคยเป็นป่ะ แบบหัวใจแม่งแบบหายใจแบบไม่ดีอ่ะ ผมแม่งหน้าแม่งแบบ มองอะไรไม่เห็นหนาวขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกเหมือนจะเป็นลมลงไปตรงนั้นเลยผมก็เลย เดินออกจากร้านมาแล้วก็ไปหยุดอยู่ตรง หน้าแบบราวบันไดอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งลงแล้วก็โทรให้ลูกน้องมารับไอ้แมน ไอ้แมนนี่เป็นพนักงานอยู่ที่คอมเมดี้คลับแถวสามย่านเนี่ยแหละครับ คือมันควรจะมาไวกว่านั้นอ่ะแต่ไอ้ที่นี่นานมากเลยพี่เดี๋ยวผมรีบไปอะไรเงี้ยแม่งคงคิดว่ากูล้อเล่นอะไรเงี้ยโหนานเป็นชั่วโมงเลยจนผมแม่งไม่ไหวอ่ะผมก็เลยลุกไปหารปภแถวนั้นอ่ะ แล้วมันแบบไม่ไหวนะจริงๆผมเดินไปหารปภผู้หญิงคนหนึ่งแล้วบอกเขาว่า ขอขอนอนตรงนี้เลยได้ไหมครับ ฮะอะไรนะคะ นอนตรงนี้เลยเหรอคะ ใช่ครับ วันนี้ผมซ้อมมุกนี้ที่คอมเมดี้คลับมันดีกว่านี้เยอะเลย <laughs> ให้มีเสียงปรบมือไว้เป็นกำลังใจ พวกคุณก็แบบไหลไปตามนะพอมีคนตบมือสักคนหนึ่งก็ตบไปเรื่อยคือผมแม่งแย่มากเว้ยจริงๆแล้วแบบผมก็จะนอนลงกับพื้นเขาบอกไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปนอนตรงโซฟาไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ลุกไปกำลังจะไปนอนตรงโซฟาแล้วมีคนจีนใครไม่รู้นั่งอยู่ผมจะไปนอนตักเขาอะไรเงี้ยเขาก็ลุกหลบเว้ยแล้วผมก็นอนแบบอยู่ตรงนั้นในเซ็นทรัลเวิลด์อ่ะแล้วก็มีร้านกาแฟเลดไดมอนด์จำได้เลยผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูแม่งจะตายปะวะกูเป็นอะไรวะเนี่ยเหี้ยผมเลยแบบยกยกมืออ่ะแบบพี่พี่ขอขอขอน้ำเปล่าแก้วหนึ่งอะไรเงี้ยร้านกาแฟเลดไดมอนด์แม่งก็เอาน้ำเปล่ามาให้ผมกินเว้ย ผมก็จิบน้ำเปล่าเสร็จปุ๊บรปภแม่งโทรเรียกกันแบบวุ่นวายเลยนะโทรเรียกมียามมาสองคนเอารถเข็นมาให้ผมนั่งอ่ะ รถเข็นนะผมนั่งวีลแชร์อยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์อะ แม่งพาผมไปห้องพยาบาลอะไอ้เหี้ยแม่งจะตายนะแต่แม่งเขินชิบหายเลยอะโอ้ผ่ากลางเลยไปลงลิฟต์แก้วตรงกลางอะคือแบบสภาพแม่งแบบไม่ไหวอะแต่ว่าระหว่างทางไปผมก็ขอโทษทุกคนอะแบบขอโทษนะครับที่ทำให้เดือดร้อนขอโทษทุกคนนะครับที่แบบเออผมต้องมาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยขอโทษนะครับที่พวกคุณต้องมาฟังเรื่องแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ย <laughs> เออผมก็แม่งหนักแบบอย่างนั้นเลยเสร็จปุ๊บผมก็ไปถึงห้องปฐมพยาบาลเว้ยผมก็ไปเจอพยาบาล มาถึงเขาก็เอาแอมโมเนียมาให้ผมดม ผมรู้สึกแบบหัวใจแม่งเหมือนจะหยุดเต้น ผมแม่งแบบ โหตอนนั้นคือแบบไหว้หลวงพ่อทุกอันเลยอะ พ่อโสธรแบบบนไข่ร้อยฟองขอให้รอดชีวิต บนนี่ยังไม่ได้ไปแก้เลยนะรอดมาได้ไอสัตว์เอาไข่ร้อยฟองกับชีวิตไปแลก หลวงพ่อก็ให้ด้วยนะหลวงพ่อแม่งมักน้อยชิบหายเลย ผมก็บนไปเออผมบนเอ่อบนนู่นบนนี่เต็มไปหมดเลยขอให้รอดชีวิตเพราะว่าผมอยากกลับมาเล่น stand-up ให้ทุกคนได้ฟังไง คือไม่เกี่ยวหรอกครับผมก็พูดให้มันดูโรแมนติกไปเฉยๆผมผมมีปัญหาอย่างอื่นที่ผมต้องแก้อะไรเงี้ยผมก็นอนอยู่ตรงนั้นแล้วก็สักพักหนึ่งพยาบาลก็มาดูแลผมอ่ะเขาก็ยื่นมือมาจับผมผมก็จับมือกับพยาบาลแล้ว เออมันก็แบบ เฮ้ยสัญญาณชีพแม่งมาว่ะอะไรเงี้ย มือผมซีดไปหมด <laughs> ฮิวทำอะไรล่ะเขาช่วยชีวิตกูอยู่เออผมก็จับมือกับเขาแล้วก็ ขอบคุณนะครับขอโทษที่แบบทำให้ลำบากมากเลยแต่ว่า คุณชื่ออะไรเหรอครับ เขาตอบผมว่าชื่อสุทธิดาผมยังจำได้อยู่เลยชื่อสุทธิดาก็จับมือกันเขาแบบโหมือคุณซีดมากเลยนะครับอะไรเงี้ยผมก็แบบมือผมซีดหน้าผมซีดหัวใจผมเหมือนจะหยุดเต้นและไอ้แมนก็โผล่เข้ามาซึ่งนานมากกว่าจะมามาถึงผมแบบคือคนแม่งจะตายอ่ะผมก็พูดประโยคแรกไอ้แมนเลยไอ้แมนเฮีย กูเหมือนกูจะตายว่ะไม่บอกหยุดพี่ใจเย็น ไอ้เฮียแมนไม่ทำอย่างเงี้ยหยุดพี่ใจเย็นไอ้เฮียกูใจเย็นขึ้นมาเฉยเลยว่ะ ทำไมกูกระจอกอย่างเงี้ยวะเฮียมีคนมาพูดคือเหมือนแบบว่าไปเรื่อยอ่ะไอ้เฮียเฮ้ยเออใจเย็นแล้วแม่งก็รู้สึกดีขึ้นมาเว้ยพี่ปล่อยวางพี่ปล่อยวางเอ้ยกูขอโทษนะพี่ปล่อยวางพี่ปล่อยวางผมปล่อยวางทุกอย่างผมแยกกับคุณสุธิดาแมนพาผมไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดคือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ไปถึงปุ๊บผมก็เข้าไปห้องฉุกเฉินผมก็ขอโทษขอโพยไอ้แมนกูขอโทษมึงต้องมาลำบากต้องมาดูแลกูพี่ปล่อยวางพี่อย่าคิดมากอะไรเงี้ยผมก็เข้าไปห้องเอ่อตรวจหัวใจมาถึงเขาก็เป็นพยาบาลผู้ชายแบบสาวๆหน่อยเลยอุ้ยเป็นอะไรมาคะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ยไม่ได้นะต้องตรวจหัวใจเลยก็เข้าไปเช็คหัวใจก็ถอดเสื้อออกมาแบบมีสายระโยงระยางเต็มไปหมดเลยเขาบอกว่าตรวจเอ็กโคผมไม่ผมไม่รู้จักนะว่ามันคืออะไรก็ตรวจเอ็กโคร่างกายผมสักพักหนึ่งเขาก็ออกไปแล้วคุณหมอก็มาพร้อมกับกราฟอะ แล้วเขาก็อ่านกราฟผมแล้วก็หันมาบอกกับผมว่าแบบ อืมไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ เอาแล้วผมเป็นไรครับคุณหมออืม หมอว่าคุณกินเยอะเกินไป แดกเยอะเกินไปเนี่ยนะแม่งแบบไอ้เหี้ยกูแม่งแดกเยอะเกินไปเหรอวะผมก็แบบ ไม่น่าใช่แล้วผมกลับมาบ้านครับคืนนั้นคืนวันพฤหัสวันเสาร์เนี่ย ผมแม่งเป็นอีกรอบหนึ่ง ก่อนจะถึงวันเสาร์สิ่งที่ผมทำเลยนะเพราะผมรู้สึกว่าผมสุขภาพไม่ดีผมแม่งเข้า YouTube ดูดวง แล้วกูดูดวงกูดูอะไร pick a card เหี้ยกูดู pick a card แต่พี่อะไรไม่รู้หมอนก pick a card เขาคนนั้นจะมาเมื่อไหร่ เขาคนนั้นกำลังคิดอะไรคุณอยู่ไอ้เหี้ยเสียเวลากับ pick a card นั่นน่ะทำไมกูไม่ดูเรื่องสุขภาพวะเหี้ยกูไม่ดู pick a card คนคนนี้จะเป็นคู่แท้ของคุณเฮ้ย เขาจะโผล่มาแบบ แบบเจอกันไม่ใช่ออนไลน์อ่ะไอ้เหี้ยยากและสภาพกูอย่างกับแมวน้ำในออนไลน์กูภาพดีกว่านี้ทำไมไม่ออนไลน์วะอะไรเงี้ยเออผมก็ดูไปเว้ยแล้วผมก็มาตระหนักได้ว่าแบบ ผมผมช่วงนี้ผมแม่งแบบสุขภาพใจก็ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแบบงานก็เครียดนึกออกป่ะแล้วก็ความรักก็ไม่ดีอะไรเงี้ยมีปัญหาอะไรเงี้ยผมก็งานเงินความรักแม่งเหี้ยหมดเลยอะ ผมเหลืออย่างเดียวเลยคือเหลือเหลือพวกตลกที่ comedy club ให้ผมใช้ชีวิตด้วย ซึ่ง ซึ่งวันนั้นน่ะมันมีงานยืนคู่เว้ยเป็นวันที่ผมแบบเศร้ามากแล้วก็เราก็ไปปาร์ตี้กินกินราดหน้ากันไปที่ร้านแห่งหนึ่งแบบหลังจากจบงานยืนคู่แถวช่างชุยอยู่ๆผมก็เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ผมก็แบบเฮ้ยจอร์ดี้ กูว่าจะไปแก้บนที่เชียงใหม่ตอนนั้นอยู่กรุงเทพนะเวลาเที่ยงคืนกูว่าจะไปแก้บนที่เชียงใหม่มึงเอาป่ะอ้าวพี่ไปผมก็ไปนี่ผมก็พาสองคนนี้ไปแก้บนที่เชียงใหม่คือเป็นอิสลามสองคนที่ไปแก้บนที่วัดไทย มีไอ้แมนไปคนหนึ่งไปกันสี่คนผมขับรถเที่ยงคืนแปดชั่วโมงแปดชั่วโมงครึ่งไปวัดพระเทพทันใจ โคตรเท่เลยปะ เออผมคิดเองคนเดียว คือผมก็ไปเชียงใหม่เว้ยแต่ผมภูมิใจมากผมส่งเข้าไปในแก๊งพวกแก๊ง comedy แบบโอ้ยเจ๋งว่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าพวกคุณจะภูมิใจไปกับผมไอ้เหี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรผมก็เก็บมันไว้เป็นความทรงจำของผมคนเดียวที่ผมรู้สึกว่าเหี้ยคืนเที่ยงคืนมึงไปเชียงใหม่อ่ะไปถึงอ่ะคือผมบนไว้เป็นดอกไม้ประมาณ หนึ่งพัน พวงเป็นพวงมาลัยที่จะไปแก้บน หนึ่งพัน พวงผมคิดว่าแม่งคงเยอะมากกูบอกไอ้แมนมึงโทรเช็คร้านแถวนั้นเลยเหี้ยว่าแบบ หนึ่งพัน พวงมันมีแก้ป่ะวะประมาณเกือบตีห้าแล้วไอ้แมนโทรเช็คเออพี่แม่งจะมีป่ะวะพี่เหี้ยเราก็แบบ panic กลัวกันว่าไปถึงแล้วมันจะไม่สำเร็จอะไรเงี้ย โทรไปฝั่งนู้นรับสายเออพี่ครับผมต้องการดอกไม้ หนึ่งพัน พวงฝั่งนู้นแม่งตอบมาได้ค่ะ เอาเหี้ยง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอวะ คือแม่งเหมือนแบบเป็นกิจวัตรของเขาอยู่แล้วอ่ะแล้วแล้วผมตัดไวๆนะพอผมไปถึงอ่ะผมก็แมนก็ถามเขาว่า แล้ว หนึ่งพัน พวงนี้เท่าไหร่ครับ เขาบอกว่าประมาณ สองพัน กว่าบาทเองไม่แพงมากอะไรเงี้ยเพราะมันมีหลายราคาอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าแต่อย่าเพิ่งโอนนะคะอ้าวทำไมครับเดี๋ยวโดนโกง ใครโกง ก็มีขึ้นมึงคุยกับกู กูไม่โอนให้มึงเลยแล้วมึงจะโกงกูใช่ไหมหรือยังไงไอ้เหี้ยคืออยู่บนรถแม่งตลกมากอ่ะไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งโอนนะคะเดี๋ยวโดนโกงอ้าวกูต้องโอนให้มึงบัญชีมึงไม่ใช่เหรอ คือถ้ากูโอนไปเลยตอนนี้มึงโกงกูใช่ไหม ไอ้เหี้ยขำกันอยู่บนเรือบนรถอ่ะก่อนขึ้นถึงวัดอะไรวะพระธาตุดอยคำ ไปถึงพระธาตุดอยคำก็เนี่ยถ่ายลงถ่ายรูปกันลงรูปส่งโชว์ผมว่าเฟี้ยวมากอะไรเงี้ยผมก็อยู่กับพวก comedian ผมตลกไปวันๆผมผ่านช่วงเวลาที่ที่ยากเอ่อตัดกลับมาครับก็มาอยู่ที่กรุงเทพเอ่อ วันนั้นผมก็กลับบ้านก็โอเควันเสาร์ผมก็ไปตรวจสุขภาพแหละสรุปผมไม่เป็นเหี้ยอะไรเว้ยผมอาจจะเป็นแบบพวก panic attack หรืออะไรเงี้ยก็มีเดวิดวอลบอกพี่เป็นโรคกระเพาะพี่พี่ต้องแดกน้ำด่าง อะไรวะน้ำด่างไอ้เหี้ยคือมึงเป็นหมอเหรอคือพี่เครียดแล้วแบบกระเพาะมันไปดันหัวใจ แล้วพี่จะรู้สึกแบบหายใจไม่ออกแล้วเลือดพี่เป็นกรดพี่ต้องไปกินน้ำด่าง กูแดกแล้วนะ ไม่เห็นเป็นเหี้ยอะไรขึ้นมาเลย น้ำด่างเหี้ยอะไรมึงมั่วซั่วมากเลยแต่ว่า point อีกอันนึงคือผมมาเพิ่ง โพสต์ Facebook แหละเรื่องเศร้าๆอะไรแบบนิดนึงอ่ะ เมื่อวานนี้ผมมาก็มาดู comedy แหละครับผมก็มาเจอนกนนทบุรีนั่งอยู่ตรงโซฟาตรงนู้น มันไม่พูดอะไรเลยมันยื่นมือมาจับผมแล้วบอกว่า ผมรักพี่นะผมรักพี่นะ กูว่าเฮียมึงมารักกูเฮียอะไรตอนนี้เนี่ยไอ้เฮียเนี่ยน้ำตามันไหลพี่แก๊ปมันเศร้ามากมันเหมือนกับโน้มันรู้ว่าผมเป็นอะไรอยู่แต่ผมไม่ได้บอกใครอะไรเงี้ย ผมผมรักพี่นะอะไรเงี้ยกูเออกูก็รักมึงอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บก็ก็แยกย้ายผมก็ไปกินเกี๊ยวไม่มีอะไรแต่ว่าที่ผมอยากจะเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเวลาผมใช้กำลังดีผมจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับกรุงเทพมหานครเลย แต่เรื่องนี้เกี่ยวกับคนที่ผมรักที่กรุงเทพมหานคร แล้วผมว่าถ้าจะมีอะไรที่มันสวยงามสำหรับกรุงเทพมหานครน่ะคือ พวกคุณ comedy และคนที่อยู่รอบตัวผมครับ เพราะฉะนั้นผมจะม้วนกลับไปตอนประโยคเริ่มต้นที่ผมบอกว่า ผมผูกพันเพราะว่าผมเลือกเกิดไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าผมเลือกเกิดได้อีกครั้งหนึ่ง ผมจะเลือกเกิดที่มหานครนิวยอร์กขอบคุณครับ